กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะพี่น้องจ๋า ก็มาสรุปแนวทางของเมื่อวานกันก่อนนะคะ แล้วค่อยมารับชมของวันนี้นะจ๊ะ ฮานอยสูตรสามนอยมัดรวมนะคะ แอดมินก็ให้ จับคู่ไปเลยเนาะพี่น้องยังไม่มีเด่นนะคะ นอยเฉพาะกิจนะคะห้าหกเนาะห้าหกแอดมินไม่มีนะคะ ส่วนสองเจ็ดนะคะ สองเจ็ดก็หลุดไปนะคะพี่น้อง ส่วนนอยพิเศษนะคะเก้าสองก็มาเนาะ มาตัวกลับนะคะ ส่วนล่างแปดสองนะคะผิดแต้มเดียวพี่น้องแอดมินเอาแปดสามนะคะหลุดนะคะ ตารางกำลังวันเรามาเนาะ ส่วนน้อยปกติสองสี่นะคะ เอาสองเก้าสี่เก้าผลพี่น้องหลุดนะคะส่วนศูนย์ห้าห้าศูนย์เนาะก็เข้ามานะคะ ส่วนน้อย วี ไอ พี นะคะหกแปดมีไหมเอ่ยไม่มีนะคะหลุดนะคะ ส่วนล่างเจ็ดสามเนาะเจ็ดสามก็มาอีกนะคะพี่น้อง สรุปก็คือเข้ามาสามนอยนะคะนอยพิเศษมาบนเนาะนอยปกติและ วี ไอ พี ก็เข้าล่างหมดเลยนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเรามาฟังคำเตือนก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ๋าคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเด็กที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋าสำหรับสายวิ่งนะคะก็จะเป็น หก สามนะคะ เจ็ดแล้วก็หนึ่งเนาะตัวที่แอดมินจะเอามาเจาะนะคะก็จะเป็น สามห้า สามหก เก้าห้า แปดเก้านะคะ ก็จะเป็นเจ็ดสองนะคะ เจ็ดหกนะคะ ห้าหก แปดสองนะคะส่วนชุดกันก็จะเป็นสองเก้า เจ็ดแปด สามเจ็ดสี่สองนะคะพี่น้อง ก็อย่าลืมนะคะอย่าลืมไปกลับนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะตัวที่แอดมินชอบก็จะเป็น สามหก สามห้านะคะแล้วก็ห้าหก แปดสองเนาะแล้วก็สามเจ็ดนะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ พี่น้องจ๋า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า